สวัสดีครับ เจอกันกับหนึ่ง อี พี นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ อี พี นี้นะครับ ผมมีเจ้าตัวปืนตัวนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เจ้าตัวปืนตัวนี้ก็คือ Taurus พี ที หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง SF นะครับ ตัวนี้ก็คือ Stainless Full นะครับ เรียกได้ว่าเป็นปืนขนาด full size ปืนตัวนี้ชูโรงด้านความแม่นยำและมีมาตรฐานในการผลิตที่ทันสมัยนะครับ และเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับมีรางด้านหน้านะครับ ไว้ติดอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวปืนที่ทันสมัยอย่างยิ่งนะครับ ทางด้านสเปคตัวปืนนะครับ ตัวนี้สามารถบรรจุได้ แปดบวกหนึ่ง นัดในรังเพลิงนะครับ ศูนย์ที่ให้มากับตัวปืนเป็นศูนย์โนแวคเรียกได้ว่าเล็งได้ง่ายและแม่นยำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลำกล้องขนาด ห้า นิ้วทำด้วยวัสดุสแตนเลสนะครับ และวัสดุที่ใช้ทำสไลด์และเฟรมนะครับ นี่ก็เป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมการทดสอบตัวปืนด้วยกันเลยนะครับ
ต่อไปนะครับคิวทดสอบจากช่องพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับน้องเส ยิงกับตัว Taurus ลำกล้องห้านิ้วนะครับตัวนี้ full size เลยนะสวยงามมากๆนะครับ ลองดูนะครับจำนวนห้านัดยิงด้วยลูก เอฟ เอ็ม เจ สองร้อยสามสิบ เกรนของ Bullet Master บรรจุนะครับไปเลย ผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง เป้าทางซ้ายนะครับไปเลย นัดที่หนึ่ง กลุ่มดีมากนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะกระจุกอยู่ตรงกลาง ยิงจบนะครับห้านัดเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับโอ้โห ตัวปืนยอดเยี่ยมนะครับผู้ยิงก็ยอดเยี่ยมมากนะฮะ อ่ะไปดูกันนะครับ กลุ่มกระสุนระยะสิบเมตร
กลุ่มดีนะครับ
นี่นะครับมาเลย
ตัวนี้ครับนัดแรกนะครับก็สารภาพว่าไกค่อนข้างจะแข็งนะครับก็แอบกระตุกแอบลั่นไปหนึ่งนัดนะครับก็นี่คือนัดแรกเลยที่เหลือหลังจากคุ้นเคยตัวปืนแล้วสิบคะแนนทั้งหมดครับตรงนี้
นี่นะครับ
ปืนแม่นมากนะครับเนื่องด้วยวันนี้กระสุนมีจำกัดนะครับก็คนละเป้านะครับไม่มีใครได้ซ้อมเลยครับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับ Taurus พี ที หนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง SF นะครับ เรียกได้ว่ามีความแม่นยำสมคำล่ำลือจริงๆนะครับ ถึงแม้วันนี้ตัวผมจะยิงพลาดออกแปดไปหนึ่งนัด แต่อีกสี่นัดที่เหลือก็ยังเข้าวงสิบทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวปืนที่มีความแม่นยำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในทางด้านส่วนตัวนะครับสำหรับผมปืนตัวนี้นะครับ เป็นปืนที่คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับความแม่นยำที่ทำได้ในครั้งแรกขนาดนี้นะครับ วันนี้ผมทำการยิงที่หนึ่งเป้าห้านัดนะครับ แล้วก็ไม่มีการแก้ไขใดๆเลยนะครับ ทำกลุ่มออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้า สวัสดีครับ